ฮิโตมัตสึคือแบบเออไปพักหนึ่งไปชั่วครู่หนึ่ง กี่ตัวละหกตัวติดกันนี่กูอ่านภาษาจีนมั้ยเนี่ย เวลาอยากจะตอบใครนะว่าแบบเออแน่นอนสิเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะอาตาลีไมนะครับอาตาลีไมเอะ เอ่อพอดีฉันซักผ้าแล้วชุดที่ฉันเหลือมันเหลือแค่ชุดเนี้ย อะไร อ่ะแล้วทำไมเมเจถึงคำศัพท์ เอ็น หนึ่ง ครับผมไทโคต่อกรครับผม โอ้เราโดนพวกเราโดนทิ้งแล้วรีบตามไปเร็วนะ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ได้รู้แล้วแหละว่าตัวตนที่แท้จริงของอาลีบาบาครับผมก็คือซากุระฟุตาบะครับผมนะ เป็น เด็กที่ คุณลุงนมเย็นเนี่ยเก็บมาเลี้ยง เนื่องจากคุณแม่ของน้องเนี่ย ได้ เสียชีวิตไปแล้วจากการฆ่าตัวตาย ซึ่งการฆ่าตัวตายครั้งนั้นของคุณแม่ของน้องฟุตาบะเนี่ย เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของฟุตาบะ แล้วก็มี เหตุเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างที่ทำให้น้องเนี่ยเข้าใจและโทษตัวเองมาตลอดว่าความตายของคุณแม่เขาเนี่ยเป็นความผิดของเขา ซึ่งณตรงเนี้ยผมหมายถึงเนี่ย ที่ยืนอยู่ในเกมเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าเพราะอะไร แต่ว่าเนี่ยแหละครับผมเดี๋ยว เรื่องราวเนี่ยก็จะดำเนินไปเรื่อยๆซึ่งจะทำให้ทุกคนที่มาดูนะครับผมได้ทราบและเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงทำไมน้องถึงเอาแต่โทษตัวเองแล้วก็ มีภาวะทางจิตที่ ครั้งที่แล้วลุงนมเย็นได้เล่าเลยว่าพักหลังๆมาเนี่ยอาการ ทางจิตเวชของน้องเนี่ยหนักขึ้น ทำให้น้องเริ่มเห็นภาพหลอนเริ่มเห็นเริ่มได้ยินเสียงหลอน อะไรแบบนั้นนะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักๆแหละที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นคนเก็บตัวในห้องหรือว่าฮิคิโคโมริ นั่นเองนะครับผมนะเรื่องราววันนี้ก็จะมาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อว่า สภาพจิตใจของน้องนะตอนนี้ถ้า เราสามารถที่จะเข้าไปในใจของน้องได้เพื่อที่จะดูว่า โลกภายในจิตใจของน้อง จิตใต้สำนึกของน้องเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วในคืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะนอนดีกว่า
我が輩のことも気にせず寝ようってのか？
อืม นะมารุเข้ามาบอกว่านะ โอ้นี่จะไม่สนใจอะไรฉันแล้วก็จะนอนแล้วเหรอเนี่ยอ้าว ทำไมล่ะมารู้หืม
ご主人から双葉の話も聞けたし、ひとまず安心して解散したわけか。
อืมก็พอได้ฟังเรื่องของฟุตบะจากอ่าคุณลุงนมเย็นแล้วเนี่ยก็สบายใจแล้วก็สลายตัวนะเอาจริงๆนี่เรา มีคำนี้ผมมาบ่อยแล้วนะผมยังไม่เคยเปิดใช่ไหมใครสั่งนะ ไม่ใช่ใครสั่งนี่ใครสั่ง นะไคซังก็คือการแยกย้ายนะครับผมนะฮิโตมัสึอังชินสเตไคซังชิตาวะเกกะก็ ฮิโตมัสึก็ใน อะไรเออผมเปิดคำนี้ด้วยแล้วกันฮิโตมัสึนะในอันดับแรกเหรอ ขอคิดคำแปลให้ดีกว่านี้กัน ไปช่วงหนึ่งแล้วกันนะฮิโตมัสึนะฮิโตมัสึคือแบบเออไปพักหนึ่งไปชั่วครู่หนึ่ง นี่ ฮิโตมัสึอังชินสเตไคซังนะก็ก็สบายใจไปชั่ววูบหนึ่งชั่วปุ๊บหนึ่งชั่วแป๊บหนึ่งอย่างนี้แล้วก็แยกย้ายกันนะ เออ แล้วแกรู้ได้ยังไงไอ้แกไปไหนมานะอันบนคือนาเซชิเตรุนะโดโคดิเตตาไปไหนมาเนี่ย
我が輩の情報収集能力をなめるなよ。
<laughs> อย่ามาล้อเล่นกับพลังความสามารถในการที่รวบรวมข้อมูลของข้าน้อยนะเฟ้ยนะเฮ้ยมารัว โจโฮชูชูโนเดคุนะคันจิกี่ตัวละหกตัวติดกันประกอบได้นะค่อยๆไล่ไปโจโฮนะครับผมนะ นี่กูอ่านภาษาจีนมั้ยเนี่ย โจโฮนะ <laughs> ข้อมูลแล้วก็ชู ชู นะรวบรวมครับผมนะคำว่ารวบรวมนี้ดูเดี๋ยวเป็นคำเบิ้ลดูเสียงเหมือนกันนะชูชูชูสองที ประกอบด้วยคันจิตัวแรกนะตัวเก็บเกี่ยวครับผม เก็บเกี่ยวนี่ชูตัวนี้ เขียนแบบนี้เป็นคันจิ เอ็น สาม นะครับผม นะ ตัวที่สองนี่แปลว่ารวบรวมครับผมเอาเก็บเกี่ยวมาชนกับรวบรวมนะอันนี้คันจิ เอ็น สี่ ของคำว่าอัตสึเมรุอัตสึมารุ เป็นคำที่ พูดเบิ้ลสองทีรองเท้ารองเท้าแปลว่าเก็บเกี่ยวชูชู <laughs> ไม่ใช่ นะ
ご主人の家を探ってきた。
เอ้ยเนี่ย ไป ค้นบ้านลุงนมเย็นมา
しかし頼みのアリババが、まさかあんなに若いやつとはな。
โอ้โหก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า อาลีบาบาที่มาร้องขอให้พวกเราช่วยเนี่ยจะ ดูเด็กน้อยปานนั้นนะฮึม ตาบานี่เด็กเหรอก็เขาใช้ว่าวาใกล้นะก็อันนั้นนี้วาใกล้มีก็เลยอายุน้อยขนาดนั้นนะ หืมวาไก่
まあ、お前らと同い年くらいだな。
อืมก็ ผมถามไปนะว่าอืมดูแบบเด็กขนาดนั้นเลยเหรอก็บอกมารู้ก็ตอบว่าอืมก็ดูอายุพอๆกับนายนะโอ้ อายุพอๆกับจานเคนนะไม่ได้ห่างกันมาก นะ
と声の感じからして女だと思うぜ。
ก็ดูจากความยาวของผมกับน้ำเสียงแล้วนะ ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงนะ
ただ素人でないことは確かだ。
อืม แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่มั่นใจมากนะ ก็คือเขาเนี่ยไม่ใช่มือใหม่เลยเนี่ย
チャットの乱入も自由自在みたいだ。
อืม สามารถที่จะ ก็เรียกอะไรอะ ดักฟัง โอเคนะ สามารถที่จะดักฟังเอาเรื่องเล่า เอ้ย สามารถที่จะดักฟังเอาเรื่องของคุณลุงนมเย็นได้ รวมถึงสามารถที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับการแชทได้อย่างนี้
メジエドを直接は退治できなくても、手がかりくらいは知ってるかもしれない。
อาจจะแบบไม่สามารถทำให้เราติดต่อเมเจดได้โดยตรงก็จริงนะ แต่เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่มาสามารถช่วยเราได้เยอะอยู่ แล้วก็อันบนนะก็คือเป็นงานเป็นใครกันแน่นะอิไตนานิโมโนะนะอันล่างคือคาวตะอ่ามุสุเมะเหรออันนี้อืมใช่นะเป็นดูเป็นลูกสาวที่แปลกดีนะคาวตะแปลว่าแปลกไม่แปลกสิแค่แค่ถามว่าเป็นใครก็พอ
何にしてもメジエドに近づくには今は双葉を頼るしかない。
อืมแต่ยังไงก็ตามทีเถอะนะถ้าเกิดอยากจะเข้าใกล้ไอ้เมเจดได้เนี่ยยังไงก็ต้องหวังพึ่งฟุตบะเท่านั้นนะ
とにかく明日集まろうぜ。
อืมยังไงวันพรุ่งนี้มารวมตัวกันดีกว่า
外は暑いし、
ข้างนอกร้อนมาก
ここがいいな。
มารวมกันที่นี่ดีกว่านะ
みんなに連絡しといてくれ。
อืมยังไงฝากติดต่อทุกคนทิ้งไว้ด้วยอืมอืมเวลาเดินครับผมข้ามมาในเวลาปัจจุบันของเรานะครับผมนะคือต้องเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับผมอันนี้คือเวลาปัจจุบันเราอยู่กับเจ๊คนนี้
さくら双葉、彼女にパレスが？
ฮะซากุระฟุตบะเธอเนี่ยนะมีพาเลสด้วยเหรอ
待って、じゃあ君たちはメジエドに狙われていた間、全く別人を相手にしていたの？
เดี๋ยวนะแสดงว่าระหว่างที่เธอโดนเมเจดหมายหัวอยู่เนี่ยเธอกลับไปไล่ล่าคนอีกคนหนึ่งแทนแบบคนละเรื่องกันเลยเหรอใช่แล้วโซโนโทรินะ
ならどうしてメジエドは。
อ้าวแล้วทำไมเมเจดถึง
でも
แต่ว่า
桜家の事情の話は検察の調べとおおむね一致してる。
อืมแต่สิ่งที่เธอเล่ามาเนี่ยมันก็ตรงกับการสอบสวนของ เหล่าตำรวจอัยการอยู่นะในเรื่องบ้านของคุณซากุระเนี่ย
嘘を並べてるわけじゃないよね。
อืมดูเธอไม่น่าจะโกหกใช่ไหม ก็แน่นอนนะอาตาริมาเอะนะ อาตาริมาเอะแน่นอนนะครับผมนะ
言うわね。いいわ、続きを話して。
อ่ะเปิดค้างไว้หน่อยแล้วกันอาตา ริมาเอะ เวลาอยากจะตอบใครนะว่าแบบเออแน่นอนสิเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะอาตาริมาเอะนะครับอาตาริมาเอะ อ่ะ ก็กล้าพูดนะนายเนี่ย อ่ะเอาเลย เราต่อมา
顔の見えないメジエドに怪盗団がどう対処したかは
สรุปให้ฟังหน่อยสิ
解明できてないことも一つ。
ว่า เธอไปจัดการกับเหล่าเมเจดได้ยังไงทั้งทั้งที่ไอ้เมเจดเนี่ยมันไม่มีตัวตนอะไรอย่างนี้
辻褄の合った真実を聞かせてくれるなら、少しは君を信じる気になるかもしれない。
ถ้าเกิดเธอสามารถเล่าเรื่องความจริงเนี่ยที่มันประติดประต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวได้ ฉันคงมีความรู้สึกแหละว่าอยากจะเชื่อใจนายขึ้นมาบ้างนะ แน่นอนอยู่แล้วเจ๊ เออเอาเจ๊เจ๊เริ่มเชื่อใจว่ะ เลเวลสอง
よし。それにしても、一色若葉の娘が引き取られた家が怪盗の根城だったなんてね。
อืมแต่ถึงยังไงก็ตามนะกลายเป็นว่าทำไม ลูกสาวของอิชิกิวากาบะเนี่ยถึงเป็นเป้าหมายของเหล่ากองโจรของนายนะ
ひどく運命的。いえ、だからこそかしら。
อืมเป็นชะตากรรมที่โหดร้ายนะไม่สิ เพราะว่าแบบนั้นมากกว่าละมั้งอืม
時間が惜しいわ。
อ่ะเสียดายเวลานะ
続きを話しなさい。
รีบเล่าต่อเถอะ อืมพูดจาฟังไม่เข้าใจเจ๊ ลำพึงลำพันอะไรคนเดียวยินดีต้อนรับสู่วันที่ยี่สิบห้า
だるかったな、緊急集会。
โอ้ยน่าเบื่อเป็นบ้านะในการเรียกประชุมด่วนของโรงเรียนเนี่ยไปไปยืนฟังอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อมากดารุยีนะ
あれ、ユウスケも学校？
เอ๊ะเดี๋ยวหัวฟ้ายูสุเกะแกเองก็ไปโรงเรียนหรือ
洗濯した結果、これしか服がなかった。
เอ่อพอดีฉันซักผ้าแล้วชุดที่ฉันเหลือมันเหลือแค่ชุดเนี้ย อะไร <laughs> ได้เหรอเพื่อน คือมันมันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอแบบเรา ซักผ้าทุกชุดจนมันเหลือแค่ชุดนักเรียนต้องเอามาใส่เนี่ย <laughs> มีน้องแจ๊คคนไหนเคยปะ ชุดหมดต้องใส่ชุดนักเรียนแทน
もうに、さん着買おうね。
<laughs> ไปซื้อเพิ่มสักสองสามถั่วก็ดีนะ <laughs>
ほら、世間話するために集まったんじゃないでしょ。
เฮ้ยนี่เราไม่ได้มารวมตัวเพื่อจะมาเขาเรียกอะไรอ่ะพูดเรื่องอะไรแบบนี้นี่นะ
アリババの件。
เรามาคุยเรื่องอาลีบาบากันดีกว่า
ではまず我が輩から。
อ่างั้นมารุขอพูดก่อนนะ
ルブランは双葉に盗聴されていた。
เฮ้ยเคยเหรอมึงก็เมามันต้องมันต้องขนาดไหนถึงต้องเอาชุดนักเรียนมาใส่ถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนนะอ่ะอันดับแรกเลยนะที่รูบลังเนี่ยหมายถึงที่นี่ที่ร้านนี้นะถูกฟุตบาทเนี่ยดักฟังอยู่นะ
なんでお店を盗み聞きするの？
<laughs> ทำไมต้องมาดักฟังที่ร้านด้วย
全くわからん。
<laughs> มารุก็ไม่รู้เหมือนกัน
マスターの言う通り、難しいやつだな。
<sighs> แบบที่ลุงนมเย็นบอกเลยนางดูนี่จัดการลำบากอยู่เหมือนกันเนี่ย
とにかくメジエドに対抗するには双葉のハッキングスキルが不可欠よ。
นางดูนี่คืออะไรวะนางนี่ดูแบบปฏิบัติตัวต่อได้ยากจริงๆนะเนี่ยว่าอย่างนี้อย่างนี้เถอะยังไงถ้าเกิดเราเราอยากจะต่อกรนะไทโคนะคำศัพท์ เอ็น หนึ่ง ครับผมไทโคต่อกรครับผม <laughs> ขนาดภาษาไทยไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่ คันจี เอ็น หนึ่ง นะครับตัวโคอยู่ข้างหลังอ่ะตัวไทยก่อนตัวแรกไทยคันจี เอ็น สาม นะครับผมนะต่อไอ้คำนี้จะแปลว่าอีกฝั่งนึงตรงกันข้ามอะไรอย่างนี้แต่ตัวหนึ่งตัวโคนะโคตัวนี้คือการต่อต้านนะต่อต้านอีกฝั่งหนึ่งก็นั่นแหละครับผมต่อกรรับมือครับเมเจตัวนี้ไทโคสุรุนิวะนะฟุตาบะโนะฮักคิงสกิลกาคาเคสึนะถ้ายังไงจะต่อกรกับเราเมเจได้เนี่ยยังไงก็ต้องมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมี skill ในการ hack นะ hacking skill นะ skill การ hack ของฟุตบะนะ
本人が言うようにメジエドの正体を明かせるかもしれない。
ก็ตามที่เจ้าตัวบอกแหละนะว่าเราอาจจะสามารถทำให้ตัวตนของเมเจเนี่ยปรากฏขึ้นมาก็ได้
今はないか。
เนี่ยแสดงว่าตอนนี้เราต้องเชื่อมือของเธอเท่านั้นสินะ
ねえ、双葉にパレスがあるのは確かめたけど、パレスって悪人じゃなくてもあるの？
อืมนี่เราก็ได้ confirm กันแล้วเนาะว่าฟุตบะเนี่ยเขาก็มี palace อยู่จริงๆแต่ palace เนี่ยไม่ใช่ว่ามีเฉพาะคนไม่ดีเหรอนั่นสินั่นสินะ
悪人かど
うかは関係ない。
มารุบอกว่าเอ่อมารุว่ามันไม่เกี่ยวหรอกนะจะเป็นคนดีหรือไม่ดี
パレスは
พาเลสเนี่ย
強い欲望によって歪んだ認知が具現化したもの。
ขอแค่มีความ ปรารถนาที่แรงกล้าที่มันบิดเบี้ยวมากพอนะนี่คือที่มาของการเกิดภาพจำแลงหรือภาพอีกโลกหนึ่งนะที่เป็น
ただそれだけだ。
เขาเรียกอะไรเป็นคอเป็นแกนหลักของซีรีส์นี้เลย คือเหล่าผู้คนที่เราเข้าไป ในโลกอีกโลกหนึ่งเนี่ย เขามีโลกโลกนั้นเพราะว่าความต้องการ หรือความปรารถนาที่อยู่ในตัวบุคคลแต่ละคนของเขาเนี่ยมันแรงกล้ามากและมันบิดเบี้ยว บิดเบี้ยวในที่นี้คือมัน มันไม่ถูกต้องตาม หลัก common sense ที่มันควรจะเป็นคือมันเกินไป เกินไปเยอะเลยอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบแทนที่เราอยากจะได้เอออะไรสักอย่างหนึ่งแบบธรรมดาธรรมดาธรรมดาคนทั่วไปเราอาจจะอยากได้ของสิ่งนี้ หรืออยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอยากให้มันเกิดอะไรสักอย่างขึ้น แล้วมันเวอร์อะมันมัน ทำได้ทุกอย่างหรือมันหลุดไปแล้วอ่ะมันจะเกิด สิ่งที่เรียกว่า palace เนี่ย palace วะ強い欲望によって歪んだ認知が具体เอ้ย具現化したものเนี่ยประโยคนี้เลยทั้งประโยคคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเวลาเราเล่นซีรีส์ Persona ห้า ก็คือภาคนี้ Persona ภาคอื่นไม่เกี่ยวนะเฉพาะ Persona ภาคนี้อันนี้คือลักษณะของการที่มันเกิด dungeon หรือเกิดสิ่งที่เนี่ยเราได้เข้าไปตะลุยด่านกันมันคือสถานที่ภายในจิตใจของคนที่เกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าและมันปรารถนาจนขนาดมันบิดเบี้ยวไปแล้ว มีใครไม่เข้าใจไหม <laughs> ผมว่าผมพยายามอธิบายให้ดีที่สุดแล้วนะมันอาจจะดูแบบ fiction fiction หน่อยใช่มันก็เกมอะเนาะมันเป็นเรื่องที่เป็น fiction อยู่แล้วแต่ว่านั่นแหะคือคำอธิบายของโลกภายในจิตใจที่วันนี้เราจะมาดำดิ่งกันว่า หัวใจที่แหลกสลายของพุทธบาเนี่ย มันถูกเนรมิตออกมาเป็นยังไงในภาพของโลกอีกโลกหนึ่งหรือโลกภายใน จิตใต้สำนึกของนางที่นางก็ไม่รับรู้เหมือนกันว่ามันมีแต่มันมีจากเนี่ยการที่เราจะเข้าไปข้างในนะ
まあ、歪んでるやつには悪党も多いだろうがな。
แล้วมารุก็บอกว่าเนี่ยก็นะปกติแล้วคนที่เขามีความปรารถนาบิดเบี้ยวส่วนมากก็จะเป็นคนไม่ดีนะแต่ใช้คำว่าส่วนมากนะ นะ
若いのに歪んでしまうなんて、
ยังเด็กอยู่ขนาดนี้แท้ๆนะแต่ว่ากลับบิดเบี้ยวได้ขนาดนี้
きっと辛い思いをしたせいよね。
คงจะเกิดจากความทรงจำที่เลวร้ายมากๆสินะ
アリババを名乗ってたことと関係あるのかな？
อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่นางต้อง ปลอม ตัวตนตัวเองเป็นอาลีบาบาอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่านะ
ご主人の話だと、双葉には
อาจารย์เคนก็มีพาเลสแหละอืม
幻聴や幻覚があるそうだな。
ผมมีพาเลสเรื่องอะไร ไม่รู้ <laughs> อาจจะมีก็ได้ <laughs> นะ นะจากเรื่องเล่าจากลุงนมเย็นเนี่ย พุทธบาเขามีเห็นทั้งภาพหลอนแล้วก็ได้ยินเสียงหลอนด้วยใช่ไหม
何か大事な記憶と
関係があるのかもしれない。
อาจจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับความทรงจำที่สำคัญของนางก็ได้นะ
そいつが歪みのせいで、うまく言えないが、変になったとか。
อาจจะเป็นเพราะความบิดเบี้ยวจากความทรงจำนั้นหรือเปล่านะ มารุเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ดีนะ แต่ทำให้นางแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าใจได้นะ มา มา มารุไม่เก่งในการอธิบายนะ แต่มันเป็นเรื่องของทางจิตเวชแหละ มันก็พูดให้พยายามให้ซอฟต์แล้วก็แบบ อูมาคุเอะไนกะแบบก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ดี แต่ว่าทำให้นางแปลกไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ เฮนนินัตตะนะ
要はお宝取りゃいいんだろ。
อ่ะ เอาพูดสรุปสรุปก็คือเราเข้าไปขโมยสมบัติโอทาคาระนะครับผมนะ เราใช้คำนี้กัน โอทาคาระ กฎของเกมนี้นะครับผมนะ การที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงความบิดเบี้ยวของในใจของคนแต่ละคนได้เนี่ย เราจะต้องเข้าไปขโมยสมบัติ คือพวกเราเป็นกองโจรนะครับผมนะ เราเรียกตัวเองว่าพวกแบบ เออ Phantom Thief อย่างเงี้ย เหมือนกับจอมโจรที่ส่งการ์ดไปบอกก่อนว่าเออจะขโมยแล้วนะ สิ่งที่เราไปขโมยคืออะไร คือเข้าไปขโมยสมบัติที่เป็นแกนกลาง ที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวทุกอย่างนี่ มันเหมือนมันจะมีสิ่งของสิ่งหนึ่งอะที่คนเราจะ hold on to หมายถึงว่าเก็บมันไว้แบบว่ายกมันขึ้นหิ้งเลยว่าสิ่งเนี้ยมันมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างของความบิดเบี้ยวของความปรารถนาอันแรงกล้านั้น นั่นแหละครับผมนะ อ่าใช่แล้วนะ
双葉のパレス、やるでいいんだよね。
อ่ะ พาเลทของฟุตบะ พวกเราคิดว่าไง เอาไหม
本人が望んでるんだもの。気悩む必要はないと思う。
โอ้ยแม้แต่เจ้าตัวยังปรารถนาแบบนั้นเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องมาคิดอะไรให้มากความหรอกมั้ง
双葉の心が治ればマスターも助かるし、
อืม ถ้าเกิดเราสามารถรักษาหัวใจของฟุตบะได้นะ
メジエド退治も手伝ってもらえる。
เราก็เป็นการช่วยคุณลุงนมเย็นไปในตัวด้วย แถมยังได้รับการช่วยเหลือในการกำจัดเมเจดอีกนะ
俺も賛成だ。
อืม ฉันก็เห็นด้วยนะ
マスターが昨日語ってた双葉に色々あってっつうのも
อืม
気になるしな。
ลุง ลุงนม เอ้ย เขาเรียกอะไร ฉันเองก็สงสัยเหมือนกันนะ ที่ลุงนมเย็นเขาพูดเมื่อวานน่ะ ว่าแบบพุทธบาทเนี่ยเขาไปเจออะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดจริงๆอะไรอย่างนี้
待てお前ら。
เดี๋ยวก่อนพวกนาย
パレスの探索だが、今まで通りにはいかないかもしれないぞ。
อืม เอาน่าจะเป็นการสำรวจพาเลสเหมือนเดิมก็จริงนะ มันอาจจะไม่เป็นไปแบบที่เราเคยเจอมาก็ได้นะ
なんで？
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
本人に頼まれて心を盗みに入るなんて極めてイレギュラーなケースだ。
อืม เพราะครั้งเนี้ยมันเป็นการที่เจ้าตัวมาขอเราเองให้ทำการขโมยหัวใจของเขานะ มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเจอกันมาแล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้คือพวกเราตัดสินใจกันเองครับ ไม่ไม่เคยมีพวกตัวร้ายมาขออยู่แล้ว แต่ว่าครั้งเนี้ยน้องฟุตบะมาขอเราเอง มารู้ก็เลยบอกครับว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมาก
パレスの主がどういう心持ちでいるのか、どういう歪みなのか、見当もつかない。
นะ อืม เขาเรียกอะไร เจ้าของพาเลสเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงเขาจะมีความบิดเบี้ยวยังไงเดาไม่ถูกเลยนะ
予想外の事態が起こる可能性が高い。それでも行くか？
มันอาจจะเจอแบบเรื่องราวที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนก็เป็นไปได้นะ เราจะไปกันแน่ใช่ไหม แน่นอน น้องไม่ไหวแล้วจะมาถามอีกมารู้หืมอีกมารู้จะมาถามอีกเหรอเราต้องไปกันอยู่แล้ว
わかった。用心しろよ。
อืมเข้าใจแล้วอาจารย์เคนถ้าอย่างงั้นก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเตรียมใจให้ดีฮะเตรียมมานานแล้ว
じゃあキーワード探すか。
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาหา keyword กันดีกว่ามา
今分かっているのは
อืมตอนนี้เท่าที่รู้
さくら双葉、
มีแค่สองอย่างนะ
さくら宗次郎宅だけね。
ก็คือชื่อซากุระฟุตาบะกับสถานที่ซากุระโซจิโร่ทัคุนะ ก็คือบ้านของคุณลุงนมเย็น
あとは何と思ってるかだな。
เหลือแค่อย่างสุดท้ายนะ ก็คือนางคิดว่าบ้านหลังนั้นนะเป็นอะไรนะ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับผมนะ การที่จะเข้าไปในโลกภายในจิตใจของคนคนหนึ่งได้อะเราจะต้องรู้สามอย่าง หนึ่งชื่อ สองสถานที่ สามคือคนคนนั้นนะคิดว่าสถานที่นั้นน่ะคืออะไรครับผมริวจิก็เลยบอกแบบนี้あとは何と思っているかだนะ
とりあえず家の前まで行こう。
อ่ะยังไงเราไปที่หน้าบ้านของของนางดีกว่านะ
マスターは店番だね。
อืม
変に思われないように気をつけないと。
ตอนนี้ลุงนมเย็นเฝ้าร้านอยู่นี่เนาะยังไงพวกเราพยายามออกไปโดยให้ลุงเขาไม่สงสัยแล้วกัน <laughs> ต้องเนียนต้องเนียนนะต้องเนียน ให้ลุงไม่สงสัย
大事な記憶か。
ความทรงจำอันสำคัญอย่างนั้นเหรอนะ
人間の姿に戻ったら、我が輩も記憶を思い出せるよな。
ถ้ามารุกลับไปเป็นคนแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นหุ่นยนต์ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> นะความทรงจำของมารุจะกลับมาไหมนะ อืม มีสามช้อยครับเราจะตอบอะไรให้มารุดี อันแรกก็ อืม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะ อันนี้ก็ไม่รู้ อันสาม <laughs> ใช่มนุษย์เหรอ <laughs> ฮะมารุแกใช่มนุษย์เหรอ แกเป็นหุ่นยนต์นี่นิงเกนนาโนกะ
そっちじゃねえよ。今は記憶が戻るかって話をしてんだ。
โอ้ย ฉันไม่ได้ถามเรื่องนั้นสักหน่อยเลยมารู้ถามว่าความทรงจำของมารู้จะกลับมาไหมต่างหากล่ะไอ้จานเคน <laughs> เออดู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  <laughs> มารู้นะ
人間の姿に戻ったら、
อืม ถ้ามารู้กลับไปเป็นคนแล้วก็
我が輩も記憶を思い出せるよな。
อืม ความทรงจำของมารู้จะกลับมาไหมเนี่ย จานเคนเลยถามว่ามารู้เป็นคนเหรอ หุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
そっちじゃねえよ。
ใช่อย่างนั้นก็ที่ไหนแล้ว
今は記憶が戻るかって話をしてんだ。
ฉันถามว่าความทรงจำมันจะกลับมาไหมไอ้ไอ้บ้าไอ้จานเคนขวนหน้ามัน <laughs>
今回の作戦は絶対に成功させたい。
อืม ภารกิจในครั้งนี้มารุอยากจะทำมันให้สำเร็จมากนะ
双葉の記憶が戻せたら、きっと我が輩のだって。
ถ้าเกิดความทรงจำของฟุตบาสามารถกลับมาได้แล้วก็ ความทรงจำมารุก็คง นะ
しかし、ハッカーなんてそう身近にいねえぞ。
เฮ้ยแต่ยังไงเนี่ยพวกเราโชคดีมากเลยแฮกเกอร์เนี่ยอยู่ใกล้ขนาดนี้
お前、やっぱ持ってんな。
นายนี่ ต้องมีดีอะไรอยู่ในตัวแน่ๆเลย กูเซนนะครั้งนี้ กูเซ็งครับผมนะเวลา ไปถึงที่ร้านแล้ว ลูกชิ้นหมดนะไม่ได้กินก็กูเซ็งนะครับผมนะกูเซ็ง ชอบคำนี้มากเลย <laughs> นะกูเซ็งครับผมนะประกอบด้วยกันจีตัวกูนะ กูตัวนี้ <laughs> มันจะแปลว่าโดยบังเอิญนะครับผมนะกูกันจีเอ็นสามครับ นะไม่ได้แปลว่าข้าพเจ้าแต่อย่างใดนะ <laughs> นะตัวนี้อ่านกูนะครับผมต่อด้วยคำว่าเซ็งนะครับผม เซ็งตัวนี้ก็คืออะไรประมาณนั้นเรื่องประมาณนั้น นะในกรณีประมาณนั้น มาต่อกันครับผมกูเซ็งครับผมนะ เนี่ย จานเคนจานเคนนี่ มีดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูเซ็ง
我が輩が見込んだだけのことはある。
เอาจริงมันเป็นคำที่ใช้ได้ทั้งภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นพร้อมกันในเวลาเดียวกันแค่คนละความหมาย ไปถึงแบบเอ้ย มารีนจับได้ที่อันดับที่สามสิบห้าโหกูเซ็ง ในที่นี้อยากจะแปลความหมายไหนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นก็ต้องถามก่อนนะคนที่มาเรียนกับผมในวันนี้รู้จักคำนี้ไปแล้วนะก็อย่าลืมถามเพื่อนด้วยว่ากูเซ็งที่มึงพูดเนี่ยภาษาไทยหรือภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> นะมันแปลว่าบังเอิญครับผมนะ โหกูเซ็งว่ะนะ เนี่ยแบบ เดินมาสมมุตินะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเราไม่เจอกันมานานเช่นอามารุอย่างเงี้ย เออเดินมาเจอกันอยู่ดีเดินสวนกันเนี่ยไม่เคยเจอกันมาแบบห้าปีแล้วอย่างเงี้ย โหกูเซ็งว่ะ นะ อีกฝั่งก็จะน่าจะโมโหอะไรไม่กูเซ็งแปลว่าบังเอิญ <laughs> เฮ้ยอยู่ดีมารู้ก็เชื่อใจขึ้นนี่ rank up เป็น rank หกครับผม ว้าว สุดยอด โอ้เราโดนพวกเราโดนทิ้งแล้วรีบตามไปเร็วนะ โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะ